ไหว้พระหมื่นองค์ วัดมงคลเทพฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมากราบนมัสการพระพุทธปฐมบรมมหาอนันตบารมีศรีวิริยะ องค์พระประธาน สวนป่านานาจักรวาลวัดมงคลเทพ บางคล้าฉะเชิงเทราค่ะ พระพุทธปฐมองค์นี้นะคะ ประกอบด้วยองค์พระนับหมื่นองค์เลยค่ะ หน้าตักกว้าง เจ็ด เมตร สูง สิบสาม เมตรค่ะ เริ่มทำพิธีเททองหล่อพระกันเมื่อกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เองนะคะ รูปปั้นพระครูภาวนาสิทธิคุณ เจ้าอาวาสค่ะ เป็นเจ้าอาวาสองค์ที่หนึ่ง แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันค่ะ วัดมงคลเทพนี้นะคะ ตั้งวัดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ เป็นวัดราช สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย และเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ขึ้นไปนมัสการด้านบนกันค่ะ เป็นอาคารสองชั้นแล้วก็มีลิฟต์ค่ะ หน้าลิฟต์มีรองเท้าแตะให้ใส่ขึ้นไปด้านบนด้วยค่ะ จะได้ไม่ร้อนเท้าเวลากราบนมัสการนะคะ ถ่ายใกล้ๆชมรายละเอียดขององค์พระกันค่ะ งดงามมากๆเลยค่ะ ผู้ศรัทธานิยมมาขอพรที่พระหัตถ์ค่ะ พระหัตถ์ขวาโชคลาภ ร่ำรวย พระหัตถ์ซ้าย การงานเจริญก้าวหน้าค่ะ ผนังห้องใต้ฐานพระพุทธรูปก็ประกอบไปด้วยพระพุทธรูปมากมายค่ะ ลอดซุ้มประตูเข้ามานะคะ กราบนมัสการพระเรียบร้อยแล้วเรามาชมวิวจากเบื้องสูงกันดูค่ะ ก่อนกลับบ้านเราแวะกราบนมัสการพระพุทธรูปที่พระอุโบสถด้านหน้ากันนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ